ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับวันนี้ที่เป็นวันแม่ แล้วก็ดิฉันเองก็ได้อ่านในพระคัมภีร์แล้วก็พบว่า ผู้ที่เป็นตัวอย่างคุณแม่ได้อย่างยอดเยี่ยมเนี่ยก็คือนางมารี ฟังเพลงของเขาแล้วเราจะซึ้งทำไมก็ไม่รู้นะ <laughs> แต่ว่าก็รู้สึกว่ามีการเจิมนะคะดิฉันเองก็อยากจะยกชีวิตของนางมารีให้กับแม่ๆทุกคนได้เห็นว่าชีวิตของเธอเนี่ยเป็นชีวิตที่น่าสนใจมากแล้วก็เป็นตัวอย่างของคุณแม่ที่เต็มไปด้วยความเชื่อ เราดูข้อพระคัมภีร์ด้วยกันนะคะ ไม่รู้ว่าทุกคนเคยสังเกตหรือเปล่าว่าเราเคยคิดไหมว่าการเป็นนางมารีเนี่ย เธอมีบุคลิกแบบไหนแล้วก็เธอน่าจะเป็นคนแบบไหน เป็นคนอ่อนหวานหรือเปล่าหรือว่าเป็นคนแข็งแข็งหรือว่าเป็นคนที่ใจสู้หรือเป็นคนที่ เงียบเงียบหรือเป็นคนเรียบร้อยนะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ฉันอยากจะให้เห็นในข้อพระคัมภีร์เนี่ย สิ่งนี้เกิดขึ้นกับเธอนะคะดูด้วยกันนะคะ เห็นภาพนี้จำได้ไหมคะครั้งแรกที่เรื่องในลูกาเล่าเรื่องของนางมารีเนี่ยได้เล่าว่ามีทูตสวรรค์มาหาเธอ ในลูกาบทที่1ข้อ28บอกว่าทูตสวรรค์มาหานางแล้วบอกว่าผู้ที่พระเจ้าโปรดปรานมากจงชื่นชมยินดีเถิดองค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับเธอ และเมื่อนางมารีได้ยินคำพูดนี้ นางมารีก็ตกใจเพราะคำพูดนั้นและรำพึงว่าคำทักทายมีความหมายว่าอย่างไร พอเธอได้ยินคำพูดนั้นเธอคิดในใจรำพึงคือเธอคิดในใจแล้วเธอคิดเอ๊ะ มีความหมายว่าอย่างไร ดูต่อนะคะ หลังจากนั้นเมื่อเธอตั้งครรภ์แล้วเธอก็คลอดพระเยซูคริสต์แล้วก็ในคอกเลี้ยงสัตว์นั้น อยู่ๆก็มีคนเลี้ยงแกะมาหาพระเยซูคริสต์ และดูว่าเกิดอะไรขึ้นนางมารีพระคัมภีร์บันทึกว่าอะไรนะคะ ในลูกาบทที่2ข้อ15บอกว่าต่อมาเมื่อทูตสวรรค์เหล่านั้นจากไปขึ้นสู่สวรรค์แล้วพวกคนเลี้ยงแกะก็พูดกันว่า บัดนี้ให้เราไปยังเมืองเบธเลเฮมดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงแจ้งแก่เราเขาก็รีบไปและพบนางมารีกับโยเซฟและพบพระกุมารนอนอยู่ในรางหญ้า ครั้นเขาได้เห็นแล้วจึงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นที่ได้ยินนั้นถึงพระกุมารนั้น ครั้นเขาได้เห็นแล้วจึงเล่าเรื่องซึ่งเขาได้ยินถึงพระกุมารนั้นคนทั้งปวงที่ได้ยินก็ประหลาดใจด้วยเนื้อความที่คนเลี้ยงแกะบอกแก่เขาคือพอเขาคบพระกุมารเรียบร้อยแล้วเขาก็จากไปและเล่าให้คนอื่นฟัง เกิดอะไรขึ้นกับมารีข้อ19นะคะ ฝ่ายนางมารีก็เก็บบรรดาสิ่งเหล่านี้ไว้ในใจและรำพึงอยู่ และลำพึงอยู่ เราอาจจะคิดว่ามารีเขาตั้งครรภ์อย่างอัศจรรย์ แต่ว่าพอเขาคลอดลูกออกมาแล้วเนี่ยมันก็เป็นเรื่องแปลกประหลาดสำหรับเขาว่าคนเลี้ยงแกะที่ไม่รู้จักกันอยู่ๆมานมัสการลูกเขาได้ยังไง ทำไมถึงได้อยู่ๆมารู้ได้ยังไงว่าลูกเขาเนี่ยเป็นคนที่พิเศษหรือเปล่าและมารีก็ไม่รู้ว่ายังไม่แน่ใจเธอจึงลำพึงอยู่ในใจนะคะ ดูข้อต่อไป จำได้ไหมคะหลังจากนั้นมารีก็นำพระเยซูคริสต์ไปถวายบุตร แล้วก็ทำสุนัตใช่ไหมคะเข้า กลับไปถวายบุตรเมื่อเกิดได้ประมาณ8วันแล้วก็ที่วิหารนั้นจะมีผู้ชายคนหนึ่งชื่อซิเมโอนและเมื่อเขาพบกับพระเยซูคริสต์เขาก็กล่าวคำสรรเสริญพระเจ้าว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยคือพระผู้ช่วยให้รอด ค่ะ นั้นข้อ27บอกว่าเมื่อบิดามารดาได้นำกุมารเข้าไปเพื่อจะกระทำแก่กุมารตามธรรมเนียมแห่งพระราชบัญญัติ ซิเมโอนจึงอุ้มพระกุมารและสรรเสริญพระเจ้าว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าบัดนี้พระองค์ทรงให้ผู้รับใช้ของพระองค์ไปเป็นสุขตามดำรัสของพระองค์เพราะว่าตาของข้าพระองค์ได้เห็นความรอดของพระองค์แล้ว ซิเมโอนกล่าวถึงพระเยซูคริสต์ตัวน้อยๆนะคะ ซึ่งพระองค์ได้ทรงจัดเตรียมไว้ต่อหน้าบรรดาชนชาติทั้งหลาย เป็นความสว่างส่องแสงแก่คนต่างชาติและเป็นสง่าราศีของพวกอิสราเอลชนชาติของพระองค์ ซิเมโอนกล่าวคำที่แปลกมาก เขาไม่เคยเห็นพระเยซูมาก่อนแต่เมื่อเขาเห็นพระเยซูคริสต์ซึ่งอายุแค่8วันเท่านั้นเองเขากลับพูดสรรเสริญเหมือนกับเด็กคนนี้มีอะไรพิเศษเกิดอะไรขึ้นกับมารีและโยเซฟข้อ33บอกว่าฝ่ายโยเซฟกับมารดาของพระกุมารก็ ประหลาดใจเพราะถ้อยคำซึ่งท่านได้กล่าวถึงพระกุมารนั้น ลองนึกภาพนะคะมารีเขาตั้งครรภ์อย่างอัศจรรย์นะ เขาก็ต้องรู้ว่าเด็กคนนี้อัศจรรย์แต่ว่าในทุกๆวันเนี่ยเขาก็ยังไม่รู้หรอกว่าเมื่อโตขึ้นพระเยซูคริสต์จะเป็นแบบไหนกันแน่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีใครมาพูดอะไรเขาอย่างนึงเขาก็คิดเหมือนกัน มารีไม่ใช่คนพิเศษเธอเป็นมนุษย์เหมือนกันและเมื่อวานนี้ตั้งท้องอัศจรรย์วันนี้ก็อาจจะนึกไม่ได้ว่านี่อัศจรรย์ขนาดไหนเพราะมันท้องมานานแล้ว เราเป็นแม่ก็เหมือนกันเนอะเวลาเราตั้งท้องเรารู้สึกอัศจรรย์ท้องไปเรื่อยๆรู้สึกเฉยๆหรือบางทีเลี้ยงลูกบางวันอัศจรรย์บางวันก็รู้สึกไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะคะดูต่อนะคะ เกิดอะไรขึ้นจากนั้นเมื่อพระเยซูพูดคุยในธรรมศาลาพระคัมภีร์บันทึกเรื่องนี้ตอนพระเยซูคริสต์อายุ12ปีและพระองค์ก็เหมือนกับทุกๆปีก็เข้าไปที่วิหารเพื่อเป็นธรรมเนียมเสร็จแล้วตอนขากลับเนี่ยพระเยซูคริสต์ไม่ได้กลับมากับพ่อกับแม่ด้วยคงจะเป็นเพราะขบวนในการเดินทางเนี่ยค่อนข้างจะมีคนเยอะมีญาติพี่น้องเยอะ พระเยซูก็เลยหายตัวไปมารีก็เลยต้องมาตามพระเยซูที่ธรรมศาลามาตามแล้วก็พบว่าอยู่ในธรรมศาลาและกำลังคุยกับพวกผู้ใหญ่อยู่ ดูนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นในพระคัมภีร์นะคะ ลูกาบทที่2ข้อ45เมื่อไม่พบคือพ่อกับแม่ไม่พบพวกเขาจึงกลับไปเที่ยวหาพระองค์ที่กรุงเยรูซาเล็ม ต่อมาครั้นมา หามาได้3วัน จึงพบพระกุมารนั่งอยู่ในวิหารท่ามกลางพวกอาจารย์ฟังและไต่ถามพวกอาจารย์เหล่านั้นอยู่ คนที่ปวงที่ได้ยินก็ประหลาดใจในสติปัญญาและคำตอบของกุมารนั้น ฝ่ายเขาทั้งสองคือพ่อกับแม่เมื่อเห็นพระกุมารแล้วก็ประหลาดใจมารดาจึงถามพระกุมารว่าลูกเอ๋ยทำไมจึงทำแก่เราอย่างนี้ดูเถิดพ่อกับแม่แสวงหาเป็นทุกข์นัก มารีก็เป็นแม่ใช่ไหมคะลูกหายไปก็เป็นห่วง ดูข้อต่อไปค่ะข้อ49พระกุมารจึงตอบเขาว่าท่านเที่ยวหาฉันทำไมท่านไม่ทราบหรือว่าฉันต้องการกระทำพระราชกิจแห่งพระบิดาของฉัน เขาทั้งสองก็ไม่เข้าใจซึ่งคำที่พระกุมารกล่าวแก่เขา แล้วพระกุมารก็ลงไปกับเขาที่เมืองนาซาเรตอยู่ใต้ความปกครองของเขาแล้วเกิดอะไรขึ้นคะมารดาก็เก็บเรื่องราวทั้งหมดไว้ในใจ และนี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่มารีไม่พูดอะไรแต่ กำลังคิดอยู่ และเธอก็รำพึงเรื่องนี้อยู่ส่วนพระเยซูก็จำเริญขึ้นทางด้านสติปัญญาร่างกายเป็นที่ชอบต่อพระเจ้าและต่อหน้าคนทั้งปวงด้วย เราเห็นไหมคะว่ามารีเป็นแม่ที่มีความเชื่อ การที่เธอตั้งท้องอย่างอัศจรรย์เนี่ยถือว่าเธอเป็นคนที่มีความเชื่อไหมคะ อยู่ๆก็พอทูตสวรรค์มาถามเธอว่า เธอจะตั้งครรภ์เธอถามกลับว่าแล้วสิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้อย่างไร อย่าคิดว่าการถามกลับไปเป็นการไม่เชื่อนะคะ การถามกลับไปเพราะว่าเธอต้องการจะรู้ว่าจะให้เธอทำอย่างไรใช่ไหม เธอจะต้องไปแต่งงานหรือว่าต้องไปนอนกับใครก่อนไหมเธอถึงจะได้ตั้งครรภ์หรือเปล่า แต่ว่าทูตสวรรค์บอกว่าไม่ต้องทำอะไรเลยเดี๋ยวฤทธิเดชของพระเจ้าเนี่ยจะปกอยู่เหนือเธอเอง แล้วจากนั้นมารีก็ตอบตกลงกับสิ่งที่พระเจ้าบอกว่าจะทำกับชีวิตของเธอ มารีไม่ได้ยอมแม่มารีไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้าแค่นั้นแต่เมื่อทูตสวรรค์บอกว่าเห็นไหมว่านางอลิซาเบธซึ่งเป็นญาติน่ะ เขาเป็นหมันและบัดนี้เขาท้อง สิ่งที่มารีทำก็คือว่าเธอรีบเดินทางไปหาอลิซาเบธทันทีเพราะอลิซาเบธจะเป็นตัวยืนยันได้ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเธออย่างอัศจรรย์นั้นจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า เธอจึงพิสูจน์สิ่งนั้นโดยการเดินทางไปหาอลิซาเบธ ค่ะ ต่อนะคะ และพอหลังจากที่พระเยซูเติบโตขึ้นและพระองค์ก็เริ่มสั่งสอนสาวกและก็ประชาชนต่างๆมารีติดตามพระเยซูไหมคะติดตามด้วย พระคัมภีร์ในมัทธิวบทที่27บอกเลยว่ามารีมารดาของยากอบและโยเซฟซึ่งก็คือชื่อของน้องของพระเยซูยากอบโยเซฟและมีอีกหลายคนนะคะ และข้อพระคัมภีร์นี้ยืนยันว่ามารีก็เป็นผู้เชื่อและมีความเชื่อและติดตามพระเยซูด้วย และมารีก็อยู่กับพระเยซูที่ไม้กางเขนด้วย พระองค์ยังคงเชื่อ มารียังคงเชื่อในพระเยซูคริสต์จนถึงวันที่พระองค์ตาย ต่อนะคะ และยิ่งกว่านั้นอีกจำได้ไหมคะตอนที่พระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาและสาวกอยู่ที่ห้องชั้นบนนั้น มารีก็อยู่ในห้องชั้นบนนั้นด้วย พระคัมภีร์บอกว่ามารีมารดาของพระเยซูและพวกน้องชายของพระองค์ด้วย แสดงว่ามารีคนนี้เป็นผู้เชื่อและเธอเต็มไปด้วยความเชื่อ ถ้าถามนะคะดิฉันลองถามว่าการทำหน้าที่เป็นแม่ของพระเยซูเนี่ยง่ายหรือไม่ ท่านคิดว่ายังไง เป็นแม่ของพระเยซูง่ายไหมคะ ง่ายไหมอาจจะง่ายและอาจจะไม่ง่ายเนาะ หน้าที่ของพระเยซูเป็นไงคะพระเยซูน่าจะเป็นเด็กดี เป็นไปได้พระเยซูน่าจะฉลาด และก็น่าจะขยันด้วย และพระองค์ก็เป็นพระเจ้านี่ไม่น่าจะสน <laughs> หรือว่าพระองค์ก็คงไม่ได้สร้างเรื่องมากนักนะคะแล้วก็ไม่เกเรแล้วก็ไม่แกล้งน้อง พระองค์อาจจะไม่แกล้งน้องนะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเอาเป็นว่าดิฉันคิดว่าวิญญาณของพระองค์ไม่มีเคราะห์กรรมเวรกรรมวิญญาณของพระองค์บริสุทธิ์เพราะฉะนั้นเนี่ยวิญญาณของพระองค์ควบคุมเนื้อหนังของพระองค์ได้ดีแน่นอนนะคะ และดิฉันก็คิดว่าพระเยซูน่าจะเป็นลูกที่ให้เกียรติบิดามารดาด้วย เพราะว่าพระองค์รู้ดีว่ากฎหมายของรู้มีจิตสำนึกที่ถูกต้องว่ากฎหมายของพระเจ้าคืออะไรนะคะ แต่ว่าพระเยซู ไม่เหมือนใคร พระเยซูไม่เหมือนใครตรงไหนนะคะ พระเยซูไม่เหมือนใครการที่พระเยซูไม่เหมือนใครเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะสำหรับคุณแม่ จำได้ไหมคะว่าเมื่อแม่และน้องมาหาพระเยซูคริสต์ แล้วมีคนมาบอกว่าแม่และน้องมารออยู่ที่หน้าประตู พระเยซูตอบว่าอะไร ใครเป็นแม่ของเราเหรอใครเป็นน้องของเราเหรอ ใครก็ตามที่ทำตามใจพระเจ้าคนนั้นแหละเป็นแม่แล้วก็เป็นน้องของเรา คือนึกถึงว่าถ้าแม่ได้ยินคำพูดแบบนี้นะ ก็จะรู้สึกอะไรบางอย่างดูต่อนะคะ พระเยซูคริสต์ไม่เหมือนใครพระองค์ทำอัศจรรย์ได้ ดีไหมคะ ถ้าลูกของเราล่ะเดินไปตามถนนและสามารถเอามือกวาดและคนทั้งปวงก็หายโรคหมดเลย เราว่าดีไหมคะ ดี ประหลาดไหมคะ ประหลาด คิดอย่างนี้นะคะว่า บางเรื่องลูกเราก็ทำได้ดีมากแต่พอมันดีมากๆบางทีเราก็กลับรับไม่ได้เหมือนกัน บางทีลูกเราอยากจะทำบางอย่างเราบางทีก็รับไม่ได้พระเยซูคริสต์ทำอัศจรรย์ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับแม่ ถ้ามีคนมากมายต้องมาที่บ้านมาหาพระเยซูลูกของตัวเองมารีก็คงรู้สึกอึดอัดได้เหมือนกัน และพระเยซูไม่ได้ทำอัศจรรย์ธรรมดาด้วยพระองค์ทำอัศจรรย์และรักษาโรคในวันสะบาโต ซึ่งคนทั้งหมู่บ้านไม่ชอบให้ใครทำงานในวันสะบาโตเลยแต่ว่าพระเยซูคริสต์ทำงานในวันสะบาโต ลองนึกถึงว่าเรากำลังเป็นแม่ ของลูกที่ทำความดี ในวันที่เขาสั่งว่าห้ามทำ เราก็ต้องรู้สึกว่าเอ๊ะ ลูกฉันทำถูกไหมลูกฉันทำผิดไหมหรือควรจะทำยังไงดีฉันรู้สึกอึดอัดใจ ทำถูกในสายตาพระเจ้าแต่บางครั้งการที่มันไม่ได้ถูกในสายตาของคนรอบๆในสังคมเนี่ย การเป็นแม่นั้นก็ยากเหมือนกัน พระเยซูคว่ำโต๊ะหน้าวิหาร เป็นยังไงคะ สุดยอดมากไหมคะเพื่อนบ้านมาถามเลยว่าลูกของเธอคว่ำโต๊ะหน้าวิหารเหรอจ๊ะ <laughs> รู้เรื่องนี้หรือเปล่าว่าลูกเนี่ยไปคว่ำโต๊ะหน้าวิหาร เขาไม่มาแบบนี้นะเขาจะลุยมาเลยนะทั้งแบบเยอะๆเลยฮะเขาจะพากันมาทั้งหมู่บ้านเลยแล้วก็ลุยเต็มที่เลยว่าลูกของเธอนี่นะคะ และที่สำคัญยิ่งกว่านั้นอีกพระเยซูยอมตายเพื่อคนอื่น เราเป็นแม่เราอยากให้ลูกเราไปตายเพื่อคนอื่นหรือเปล่า ดูรูปต่อไปนะคะ มีแม่กี่คนที่อยากจะเห็นคนอื่นรังแกลูกของเรา หรือว่าถูกทรมานแล้วก็ตายต่อหน้าต่อตา แต่นี่คือสิ่งที่มารีต้องยอมรับ แต่วันนี้ดิฉันอยากจะพูดประเด็นนี้ว่า ลูกของเราก็ไม่เหมือนใคร นะ ลูกของเราก็ไม่เหมือนใคร บางทีลูกของเราก็อาจจะ เรียนไม่เก่งไม่เหมือนลูกคนอื่นเขา บางทีลูกของเราวิชาเลขเนี่ยไม่ได้เรื่อง ทำไมก็ไม่รู้นะสังคมไทยต้องเก่งเลข <laughs> ว่าไหม ทำไมต้องเก่งเลขก็ไม่รู้นะแต่ทุกคนพอลูกเรียนเลขไม่เก่งเนี่ยแม่จะมีปมด้อยทันที บางทีลูกเราชอบแต่วาดรูป แต่ว่าลูกบางคนก็วาดรูปก็ยังไม่สวย เล่นดนตรีก็ไม่เป็น คือสำหรับแม่บางคนแล้วมันแบกภาระของการที่ลูกเราเป็นคนที่แปลกประหลาดและไม่โดดเด่นอะไรเลยและไม่รู้เหมือนกับว่าไม่มีอะไรสักอย่างลูกฉันไม่ได้หน้าตาดี และยังนิสัยไม่ดีด้วยบางที ลูกฉันไม่ชอบพูดหรือบางคนมีปัญหาว่าลูกฉันพูดมาก มันเหมือนกับว่าเรามองไม่ออกเลยว่าโตขึ้นอ่ะลูกจะได้เรื่องไหม ลูกชายดิฉันเนี่ยพูดมาก <laughs> ตอนที่เป็นอนุบาลเนี่ยคือพูดมากมาตั้งแต่อนุบาลแล้วค่ะ ตั้งแต่เตรียมอนุบาลด้วยซ้ำทุกครั้งที่คุณครูจะคุยอะไรเนี่ยเขาจะต้องรีบตอบก่อนเป็นคนแรกเลยเขาจะต้องพูดและชิงแล้วก็พูดเสียงดังที่สุดเพื่อที่คนอื่นจะได้เสียงของคนอื่นเนี่ยจะได้หายไปเลยทั้งสิ้น เวลาคุณครูมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเนี่ย ดิฉันก็อยากจะเอาหน้าซุกไปทางอื่น แต่ว่าก็ขอบคุณพระเจ้าที่ในตอนที่เขาเป็นอนุบาลเนี่ย คุณครูพูดแบบนั้นก็จริงแต่ว่าไม่นานนักถัดมาบังเอิญว่ามีคนมาเยี่ยมที่โรงเรียนแล้วนักเรียนทุกคนที่เป็นอนุบาลเนี่ยก็นั่งอยู่หน้าเวทีและเจ้าหน้าที่ที่มาเยี่ยมโรงเรียนเขาก็ถามคำถามนึงซึ่งไม่มีใครตอบเลยแต่ลูกชายดิฉันตอบคนเดียว ตั้งแต่วันนั้นคุณครูก็เลยพูดว่าแต่เขากู้หน้าให้กับโรงเรียน ฟังแล้วก็รู้สึกดีขึ้นทันทีนะขอบคุณพระเจ้าค่ะ คือเราเป็นแม่เราต้องแข็งแรงกับการที่ลูกเราไม่เหมือนใคร ลูกสาวดิฉันก็เป็นคริสเตียนซึ่งมีไม่กี่คนในชั้นเรียนเพราะโรงเรียนเป็นโรงเรียนคาทอลิก แล้วก็คุณครูเนี่ย จะพูดถึงบัญญัติ10ประการ ของคาทอลิกซึ่งบัญญัติ10ประการของคาทอลิกเนี่ย จะมี9ข้อ ที่เหมือนกับในพระคัมภีร์แต่ส่วนอีกข้อหนึ่งเรื่องกราบไหว้รูปเคารพเนี่ยไม่ได้เขียนเอาไว้ จะมีข้อ10อย่างอื่นเกินขึ้นมานะคะ ดังนั้นพอครูให้ท่องบัญญัติ10ประการเนี่ยลูกดิฉันก็พูดว่า คุณครูคะหนูไม่ท่องหรอกค่ะเพราะไม่เหมือนในพระคัมภีร์ คือดิฉันเวลาไปต้องไปสู้หน้ากับคุณครูที่เขาสอนคำสอนเนี่ยก็ต้องสู้หน้าให้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะเพราะว่าลูกได้พูดไปแล้ว ดูต่อนะคะ เห็นไหมคะว่าพระเยซูคริสต์ไม่เหมือนใคร และสิ่งที่มารีทำคือ รำพึงในใจ คืออะไรเธอมีความเชื่ออยู่เสมอเธอกำลังเฝ้ามองดูว่าเอ๊ะ ทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะ ดิฉันเห็นว่าสิ่งที่มารีทำก็คือว่าเธอไม่พูดเยอะ เธอไม่บ่นและเธอไม่เดาในสิ่งที่ติดลบด้วย ดิฉันอยากให้เห็นว่าแม้พระเยซูคริสต์จะเป็นพระเจ้าและมารีเป็นผู้รับใช้ที่รับการเจิมอย่างอัศจรรย์ เหมือนกับเพลงที่พูดเมื่อกี้นะ ว่าวันแล้ววันหนึ่งความฝันของฉันก็เปลี่ยนไป ต่อนะคะ จำได้ไหมคะว่างานเลี้ยงแต่งงานที่หมู่บ้านคานานั้น พระคัมภีร์ในยอห์นบันทึกว่านั่นคืออัศจรรย์ครั้ง แรกของพระเยซูคริสต์เกิดอะไรขึ้นในข้อพระคัมภีร์อันนี้นะคะ ขอโทษนะคะมันต้องเป็นยอห์นบทที่3วันที่3มีงานสมรสที่หมู่บ้านคานาแคว้นกาลิลีและมารดาของพระเยซูก็อยู่ที่นั่นพระเยซูและสาวกของพระองค์ได้รับเชิญไปที่งานนั้นเมื่อน้ำองุ่นหมดแล้ว มารดาของพระเยซูก็ทูลว่าเขาไม่มีน้ำองุ่น พระเยซูก็บอกกับแม่ว่าหญิงเอ๋ย ลูกเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้เล่าเวลาของลูกยังไม่มาถึง พระเยซูก็พูดแบบนั้นจริงๆมันหมายถึงเหล้าองุ่นนะคะในงานเลี้ยงต้องเป็นเหล้าองุ่น แล้วมารีก็บอกว่าเขาไม่มีเหล้าองุ่นเหลือแล้วสำหรับงานเลี้ยง ต่อค่ะ มารดาของพระองค์จึงบอกคนใช้ว่า ท่านจะสั่งพวกเจ้าให้ทำสิ่งใดก็จงกระทำตามเถิด แม่บอกกับพระเยซูว่า น้ำเหล้าองุ่นหมด พระเยซูบอกว่ายังไม่ถึงเวลา หลังจากนั้นมารีก็บอกว่าไปบอกคนใช้ว่าเดี๋ยวผู้ชายคนนี้สั่งให้ทำอะไรก็ทำตามนั้น มันไม่ได้เหมือนกันที่คุยกันเมื่อกี้เลยนะ แต่ว่าบอกอ้าวเดี๋ยวเขาสั่งให้ทำอะไรก็ทำตามนั้นหลังจากนั้นพระเยซูก็เลยบอกว่าให้ตักน้ำใส่โอ่งให้เต็ม แล้วข้อพระคัมภีร์ก็บอกด้วยซ้ำว่าแล้วพระเยซูบอกอ้าวแล้วเอาไปเสิร์ฟ แล้วเจ้าภาพก็ดื่มและทุกคนก็ชื่นชมว่าน้ำเหล้าองุ่นนั้นเป็นเหล้าองุ่นที่ดีที่สุดทำไมถึงเก็บของดีไว้ที่หลังปกติแล้วคนที่เขาเมาแล้วเขาก็ไม่ต้องกินของดีหรอก แต่เราเห็นอะไรไหมคะว่า เมื่อถึงวันหนึ่ง มารีก็รู้ว่าหลังจากที่เธอรำพึงมาเป็นเวลานานและเฝ้ามองดูลูกของเธอ วันหนึ่งเธอก็รู้ว่าเวลานี้แหละคือเวลาที่ลูกเนี่ยพร้อมแล้ว และเธอก็เป็นคนจุดเรื่องนี้ให้เกิดขึ้น ดูรูปภาพนะคะ เราจะเห็นรูปภาพแบบนี้เยอะแยะเลยนะคะ ถ้าเราไปรูปที่เขาจะเป็นนักวาดรูปอะไรเนี่ยเขามักจะวาดรูปนี้เสมอ และบางครั้งเราดูรูปนี้เรารู้สึกว่าเป็นรูปของศาสนา ที่เรารู้สึกว่ามันเป็นคนที่ชอบกราบไหว้ผู้หญิงที่ชื่อมารี ดิฉันเองก็เคยอยู่ในศาสนาที่เขากราบไหว้มารีเหมือนกัน จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าพูดจริงๆแล้วถ้าเราเป็นมารีและเรารักพระเจ้าเราไม่ได้อยากให้ใครมากราบไหว้เราใช่ไหมคะ นะแต่ว่าดิฉันอยากให้มองอีกมุมหนึ่งว่าแสดงว่าสิ่งที่เธอทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ น่าที่จะเอามาเป็นแบบอย่างในชีวิตมากจริงๆจนกระทั่งคนบางคนสามารถเข้าใจผิดว่าเธอเป็นพระเจ้าได้ และรูปภาพที่เป็นภาพเรื่องการเปลี่ยนเหล้าเปลี่ยนน้ำให้เป็นเหล้าองุ่นเนี่ยก็ถูกวาดในหลายรูปแบบและเป็นภาพที่โด่งดังมาก และเพราะอะไรเพราะว่ามารีเป็นครั้งที่มารีนะบอกพระเยซูว่าให้เริ่มงานได้แล้ว หลายครั้งเรารู้สึกว่า ไปต่อค่ะ แม่เป็นผู้เชื่อที่ยิ่งใหญ่ไหมคะ เชื่อยิ่งใหญ่ถูกไหมเวลาที่เราแม้เราไม่ใช่มารี มารีเขาตั้งท้องแบบพิเศษแบบอัศจรรย์แม้เราไม่ได้ตั้งท้องแบบอัศจรรย์แต่ว่าเราเคยท้องเนี่ยเราก็รู้ว่าประหลาด <laughs> รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องใช้ความเชื่อ อย่างน้อยถ้าเกิดคุณได้เป็นแม่แล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นกับคุณก็คือว่าคุณเคยเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็นมาก่อน คุณผ่านความเชื่อข้อนี้แน่นอนเพราะว่าคุณไม่เคยเห็นเลยว่ามีอะไรเกิดขึ้นในท้องอยู่ๆก็โตขึ้นเรื่อยๆและอยู่ๆก็เริ่มขยับได้ พระคัมภีร์พูดว่า พระองค์สร้างข้าพเจ้าอย่างแปลกประหลาดน่าครั่นคร้าม หรือแปลกประหลาดและน่ากลัวด้วย เพราะว่าตอนที่ดิฉันท้องเองเนี่ยดิฉันก็ยังรู้สึกเลยว่า อยู่ๆก็มีอะไรมาดิ้นอยู่ในท้อง ซึ่งก็รู้ว่าเป็นลูกแต่ก็รู้ว่าแปลกมากเลยทำไมตอนแรกเหมือนไม่มีอะไรเลยอยู่ๆก็ออกมาแล้วในที่สุดก็คลอดออกมาจนกระทั่งเป็นเด็กคนหนึ่งซึ่งมีแขนแล้วก็มีขา แม่เป็นผู้ที่เชื่อแม่คือแบบอย่างแห่งความเชื่อ การที่แม่คลอดลูกออกมาได้เนี่ยแสดงว่าแม่ได้เป็นคนที่เชื่ออยู่แล้วมีความเชื่ออยู่ในตัวอยู่แล้วและแม้ว่าและพอเลี้ยงลูกเราเชื่อว่าลูกจะโตใช่ไหมเราจึงเลี้ยง เราไม่ได้เชื่อว่าเขาจะเหมือนเดิมเราเชื่อว่าเขาโตเราก็เลยเลี้ยงเขา และเราเชื่อว่าเขาจะมีชีวิตที่ดีกว่าเรา เราจึงซื้อของทุกอย่างเท่าที่เราซื้อได้โดยเฉพาะของที่เราไม่เคยมีมาก่อน ให้กับเขาได้ใช้เพื่อที่รู้ว่าวันหนึ่งเขาจะได้ใช้ของที่ดีมากกว่าที่เราให้อีก เพราะว่าเราเชื่อเรารู้ว่า มีคนพูดอย่างนี้ว่าลูกเป็นความหวัง เพราะว่าเราได้เชื่อมาในชีวิตของเขา สิ่งที่ฉันอยากหนุนใจก็คือว่าให้เราจงเชื่อต่อไป ให้จงทำต่อไป เชื่อในตัวลูกและก็อธิษฐานเผื่อลูกบางทีเราเด็กแต่ละคนไม่ได้เหมือนกัน บางทีเราเห็นว่าวันนี้เขาไม่ได้ถูกใจเรา ดิฉันเองก็เป็นคนที่เติบโตมาได้เพราะความเชื่อของคุณแม่ หลายครั้งดิฉันก็แอบทำสิ่งที่เรียกว่าเป็นความบาป ที่คุณแม่ไม่รู้ แต่ว่าดิฉันก็รู้ว่าคุณแม่ก็ทำเป็นไม่รู้ เมื่อโตขึ้นดิฉันก็รู้ว่าคุณแม่เลือกที่จะไม่พูด แล้วก็เฝ้ามองดูดิฉันอยู่ วันนี้เนี่ยเมื่อลูกเรากำลังค่อยๆโตขึ้นเนี่ยบางคน เมื่อเปรียบเทียบกับคนอื่นๆแล้วเนี่ยลูกเราอาจจะเรียนไม่เก่ง แต่ว่าพระเจ้าอาจจะไม่ได้เรียกเขามาเป็นนักเรียนหนังสือ บางคนเป็นคนพูดมาก พระเจ้าก็อาจจะเรียกเขาเป็นนักประกาศก็ได้ บางคนชอบแบบไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่เป็นคนกล้าหาญ พระเจ้าอาจจะเรียกเขาให้ทำงานที่จะรับใช้พระองค์ออกไปที่ไกลๆที่ที่คนอื่นไปไม่ได้ก็ได้ บางคนชอบดนตรีพระองค์อาจจะอยากใช้เขาในเรื่องดนตรี ทุกคนมีบุคลิกที่แตกต่างกันและพระองค์ไม่ได้สร้างให้ทุกคนเป็นเหมือนกัน พระเจ้าไม่ใช่ mass production ไม่ใช่ผลิตแชมพูให้มันเหมือนกันทุกๆอันมันจะได้ง่ายๆเนาะ ยิ่งผลิตเยอะๆแชมพูขวดเยอะๆเหมือนกันมันก็ยิ่งราคาถูกลง แต่ไม่ใช่พระองค์ทรงค่อยๆปั้นปั้นปั้น เราทีละหนึ่งหนึ่งหนึ่งให้ดี สิ่งที่เราต้องทำเมื่อเราเป็นแม่คือให้เรายังคงเชื่อต่อไปในตัวลูกแม้ว่าวันนี้ลูกอาจจะยังไม่ได้ดูได้ดั่งใจเราในทุกอย่างแต่ว่าให้รำพึงในใจไปก่อน อธิษฐานไปก่อนแล้วดูว่าจะเป็นยังไง พระเยซูคริสต์สิ่งที่เราจะต้องนอกจากเราจะอธิษฐานให้กับลูกแล้วเรายังต้องสอนลูกด้วยพระคำพระเจ้าด้วย ดิฉันชื่นชมคุณแม่ทุกคนในที่นี้ที่นำลูกมาที่คริสตจักรนะคะ การที่มาที่คริสตจักรสำหรับเด็กๆแล้วบางทีก็ถ้าเป็นห้องเด็กมันก็มีกิจกรรมสนุกแต่พอเป็นวัยรุ่นต้องมาอยู่ในห้องนี้เนี่ย บางทีมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับแม่เหมือนกันเพราะว่าแม่ก็ต้องกังวลว่าลูกจะเบื่อไหมลูกจะชอบไหม และแม้ว่าเป็นลูกเองก็ตามวันนี้ดิฉันก็อยากจะชื่นชมน้องๆวัยรุ่นทุกคนที่นั่งอยู่ในห้องนี้แล้วก็ฟังด้วยกันได้ พี่ข้าวโพดก็เป็นคนหนึ่งที่เคยต้องอดทนแล้วก็นั่งฟังแบบนี้มาก่อนเหมือนกัน แต่ว่าบอกได้เลยว่า มันเป็นช่วงเวลาที่คุ้มค่าเมื่อเราเติบโตขึ้น ทุกอย่างที่เราได้ฟังในวันนี้ที่ดูน่าเบื่อมากๆเนี่ย มันปกป้องชีวิตเราเมื่อเราเติบโตขึ้น ตอนที่ดิฉันเป็นเด็กๆเนี่ยแม่ก็จะต้องตอนที่ฉันเป็นวัยรุ่นไม่เรียกว่าเด็กถ้าเด็กเนี่ยก็คงจะง่ายกว่า แต่พอเป็นวัยรุ่นเนี่ยก็จะยากกว่า แม่ก็จะไปอธิษฐานตอนกลางคืนโต้รุ่ง แม่ก็ลากดิฉันไปอธิษฐานโต้รุ่งด้วย แม่ไม่เคยถามสักคำเลยว่าดิฉันอยากจะไปหรือเปล่า <laughs> แต่ว่าแม่ก็บอกว่าขึ้นรถเลย <laughs> แล้วก็ไปด้วยกัน แล้วมันก็ไม่มีอะไรจะทำมันก็ต้องอธิษฐานอธิษฐานเสร็จแล้วก็ง่วงนอนก็มาหลับในรถหลับในรถแล้วยุงมันกัดก็ต้องกลับไปอธิษฐาน เสร็จแล้วก็มานอนในรถใหม่ยุงมันกัดเยอะมากจนขามันบวมเป็นทั้งท่อนเลยนะ ก็เลยต้องกลับไปอธิษฐานใหม่ ซึ่งเราก็ไปอธิษฐานกันโต้รุ่งเนี่ยทุกวันน่าจะวันศุกร์นะคะวันศุกร์ แล้วก็คุณแม่ก็อยากจะไปประกาศกับคนเป็นเอดส์ ก็ไม่มีใครไปกับแม่นี่นอกจากลูก อ่ะข้าวโพดโอ๊คขึ้นรถไปประกาศกับคนเป็นเอดส์ เราก็ถามว่าเราอยากไปไหมเหรอ ไม่อยากหรอกเราอยากทำอย่างอื่น <laughs> แต่ว่าแม่ก็ดิฉันเชื่อว่าแม่เองก็ต้องอดทนในการที่จะลุ้นว่าเราจะไปหรือไม่ไปเหมือนกัน แล้วเราก็ไปพอไปถึงเราก็ได้อธิษฐานให้ผู้คนเราก็รู้สึกดีแล้วเราก็มีความสุขจนถึงวันนี้เราก็กล้าพูดเลยว่าฉันเคยประกาศกับคนเป็นเอดส์นะเนี่ย แล้วมันก็คือจุดหนึ่งของชีวิตได้เหมือนกัน เราเลี้ยงลูกเราต้องเลี้ยงลูกตามพระคำของพระเจ้าต้องให้เขาได้รู้จักกับพระเจ้าพระเยซูคริสต์เองก็ยังต้องถูกสอน พระองค์ไม่ได้เกิดมาแล้วปิ้งแล้วก็เคยเห็นพระคัมภีร์ทั้งหมดพระองค์เป็นมนุษย์พระองค์ต้องบอกแม่ต้องบอกว่าไปอ่านพระคัมภีร์ไปจำพระคัมภีร์มา และพระองค์ และอาจจะเป็นเพราะว่าพระองค์เนี่ยไม่มีความบาปดังนั้นความสนใจของพระองค์อ่ะจึงพุ่งไปที่พระคัมภีร์ได้ง่ายกว่า แต่ว่าแม่ของเขาแม่ของพระเยซูได้สอนพระเยซูจนอายุ12ก็ยังสามารถจะถกเถียงกับผู้ใหญ่ได้ แสดงว่าต้องสอนดีมาก ในพระคัมภีร์พูดถึงผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อทิโมธีนะคะที่เปาโลชมนักชมหนาว่าเป็นคนหนุ่มที่ดีที่เก่ง และตอนที่เปาโลชมเนี่ยได้ชมถึงว่ายายของเขาเป็นแบบอย่างและแม่ของเขาก็เป็นแบบอย่างด้วย นั้นทิโมธีเนี่ยก็ได้ดีเพราะคุณแม่เหมือนกัน นั้นเราสอนพระคัมภีร์ให้ลูกอ่านพระคัมภีร์ให้กับลูกฟังหรือว่าพูดพระคัมภีร์กับลูกอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากพูดเรื่องพระเจ้ากับลูกให้เหมือนเป็นตัวอย่างในชีวิตเรื่องนี้ต้องทำด้วยกันนะคะ อย่าคิดว่า วันอาทิตย์เท่านั้นที่จะพูดเรื่องพระเจ้าแต่ในทุกๆวันเนี่ยต้องพูดเรื่องพระเจ้ากับลูก ลูกต้องรู้ว่าพระเจ้าชอบอะไรและไม่ชอบอะไร วันหนึ่งเมื่อเราไม่อยู่เขาจะตัดสินใจได้ว่าเขาจะทำสิ่งนี้ไหมหรือไม่ทำ เดี๋ยวนี้ในโลกอินเทอร์เน็ตหรือในสื่อต่างๆเนี่ยดิฉันมักจะพูดเรื่อง รักร่วมเพศ มันเกิดขึ้นและคนในโลกนี้ปั่นหัวลูกของเราว่าเขามีสิทธิ์เลือกเพศได้ ถ้าเราไม่เคยพูดกับเขาด้วยพระคัมภีร์ว่าพระเจ้าไม่ชอบ ถ้าเราไม่เคยบอกเขาว่าเมืองโสโดมโกโมราถูกทำลาย ลูกจะไม่รู้เลยว่าเมื่อเจอกับเพื่อนที่เป็นผิดเพศเขาจะคบดีหรือไม่คบดี แต่ถ้าเขารู้ว่าพระเจ้าไม่ชอบเขาจะตะขิดตะขวงใจที่จะคุยด้วย และนั่นเราก็ขจัดไปได้หนึ่งปัญหา ฉะนั้นการคุยกับเขาด้วยพระคัมภีร์เป็นเรื่องที่ถูกต้องและก็ต้องทำด้วยพระคัมภีร์ทำให้ดิฉันฉลาดขึ้นด้วยเหมือนกันและดิฉันเชื่อว่าถ้าลูกอ่านพระคัมภีร์ลูกก็ฉลาดขึ้นแบบเดียวกัน ดิฉันก็อยากสรุปแบบนี้ว่าให้เชื่อในตัวลูก ให้อธิษฐานเผื่อลูกแล้วก็ให้สอนพระคำให้กับลูก แล้วเราก็จะสามารถเฝ้ามองความสำเร็จของเขา เอเมนไหมคะ เอเมนเนาะ จบอย่างนี้นะคะว่าพระเจ้าเนี่ยพระองค์แน่ใจว่า ลองคิดดูนะคะว่าพระเจ้าพระองค์แน่ใจว่ามารี สามารถจะเป็นแม่ของพระเยซูได้ จึงส่งพระเยซูคริสต์ มาตั้งครรภ์ในท้องของมารี พระเจ้าก็แน่ใจเหมือนกันว่าคุณเป็นแม่ของลูกของคุณได้ พระองค์จึงส่งลูกของคุณ มาในท้องของคุณ เพราะพระองค์มั่นใจว่าคุณเลี้ยงเขาได้และเขาเหมาะกับคุณที่สุด ให้เราไว้ใจพระเจ้าแบบนั้นนะคะและเราก็จะเป็นแม่ที่เต็มไปด้วยความเชื่อและความหวังในลูก ค่ะ